เนี่ย
จุดธูปจักดอกแม่ใหญ่
เก้า
เก้าดอกอ้าว เจริญก้าวหน้า อ้าวแม่นาคกับแม่ใหญ่มาทำพิธี พิธีหยังก่อหือ
ใหญ่แม่ธรณี
ใหญ่แม่ธรณี
อืม
มองนีสิ
สิขอให้ลูกให้หลานอยู่
เออขอให้ลูกให้หลานอยู่สิปลูก ปลูกเฮือนเนาะ
ปลูกบ้านปลูกเรือนให้หมอ
ปลูกบ้านปลูกเฮือน
หมอวิทยวัฒน์
หมอวิทยวัฒน์หมอกลางอืม
จันอ่อน สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี่แม่ธรณีนางน้ำมาคำซอยสู้ คุณหมอนายแพทย์ วิทยวัฒน์เด้อ
อืม
สิย้ายออกไปให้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 คุณหมออยู่นี่ย้ายแม่นางธรณีออกไป ถ้าบุญสงกงพลีนางน้ำหน่อยธรณีให้รับหูรับทราบเด้อ เทวดายืน สถิตอยู่นำหมู่นี้ก็รับหูรับทราบ
เอามือแปะ เอาโปมมือเออ อืม
เอาไว้ใช้แล้วบัดนี้
สักเคจรูเป
แบบยังจิตนั่นอยู่ยังหลายอยู่ความเบา
กิเลสาสเต จันตลิเขเวียนมาเน ทิเปรเถ
เอาพิธีเทวดาเรา
จะคาเมตลุวนาคาเน
อัญเชิญเทวดา
อืม
เคหะวัตุมิเกเตตานันตุเทวาสารสะลวิสเม คันทัพพนาคาติสันตาสันติเก ยังมุนิวลวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมนัสสนามกโลอยัมทันตา ธรรมนัสสวนกโลอยัมทันตาธรรมนัสสวนกโลอยัม ทันตา สาธุให้ลูกให้หลานมาอยู่เย็นเป็นสุข ไปอยู่
ว่างนี่หรือไป
ว่าง
ให้ให้ ให้ ให้ให้ผู้เจียนเจ้าขาหักขาหัก
ว่าง ว่างว่างหม้องใด
บ้างฝากไปนี่ละ ไป
ว่างขอขอบ
ผู้อยู่ใต้อยู่เหนือให้รับรู้รับทราบเด้อบอกเพิ่นเด้อ
เออรับรู้รับทราบหมดเนาะ
ผู้อยู่ใต้อยู่เหนือให้รับรู้รับทราบ
ว่างขอขอบ ห้องม่วงนั่นก็ได้ห้องม่วงนั่น
อืม
ลูกหลานมาดูเย็นเป็นสุข
ใหญ่เมียงธรณี
เสาใหญ่โพดจังเลย หลุมเด้อ
เทพบุตรอยู่ชั้นห้าเทวดาอยู่ชั้นสี่แม่ธรณีนางน้ำให้มาค้ำซอยสู้เด้อ
ตัวบ่ล่ะ
อืม เออ อ้าวว่าคาถาไปโหลดแม่ สิได้เข้าในคลิปพร้อม เออ เนี่ยถ่าย
เราก็เว้าเราก็เว้าจบแล้วเนาะ
คลิป ไว้ เออ
โหรับทราบเด้อเทพบุตรอยู่ สถิตอยู่น้ำต้นไม้มื้อนี้มีคนว่ามันเบิดอยู่ต้นไม้ เรื่องเป็นพะมังเนาะ พะมังเอ้ยรับหูรับทราบเด้อพ่อใหญ่พุทธาพ่อใหญ่สา
โอ้กล้วยไข่กันย่างน้ำก้นตลอดเลยเว้ยกล้วยไข่นี่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สาพ่อใหญ่พุทธาพ่อใหญ่
รถกระเทหลุมใดก็
ไหลมา
ใส่ให้หมดเลย
ห้อมหลุมใด
กัน
เออ
ก็ห้อม
ใส่แหกขวนนี่ละ
เฮียควันเหรอเฮียควัน
เงินทองมันร่วมอยู่บ่องกลางๆไอ้เด้อหลวด
ห้องกลางอยู่
<laughs> เดี๋ยวสิล่นหายไปทางใดเด้อ
พระเจ้าว่าพระเจ้า
อืม
กดปุ่ม
ว่า
อ่า
กลางมัน กดปุ่มขาว
โอ้ตัวไหนนาทีเดียวหนึ่ง
เออพดมันหมดแล้วช่าง
โอ้สามนาทีบ่หน่อยเด้อร้องเพลง
กดใจก็ กดปุ่มกลางมันบ่
เออนี่คนละ
สองเพลง
ลูกหลานสิปลูกบ้านปลูกเรือนให้ นายแพทย์ พิทวัฒน์ สิมาอยู่นี่แหละบ้าน ดิวะคะพะโทพุทธังสานุมะมะเทถา สัตถิรสามธรรมสลิปุโรตนุตอทู วิกโลโตคัสโนปันสัมนราชสาวิโตพุทธ สัมมาสัมหังละอะวะคะพะโสติปิอิ หิมยุนวินโพตัทิเวตังจะปัดโกยินะปะโอโก สิปัตหิเอโกลิกาอโกทิทิสันโมทัมตาวะคะพะโตขาสบาก โคสังกะวัสโตวะภคโนปันติปสุ
ไม่นั่งมานั่งมานั่งให้แน่นั่งให้แน่นั่งหมู่นี้ให้แน่จะได้ภาพนำแน่
ติวาคพะโทพุทธังสานุมาวะเทถา สติรสามธรรมสลิปุโลตะ นุตอทูวิกะโลโตคัสโนปันสัมนราชสาวิโตพุทธ สัมมาสัมหังละอะวะคะพะโสติปิอิ ยุวินโพตัทิเวตังจะปัดโกยิ
เออก็อีนั่งนี่ละเออ
ทายบ่
นะปะโอโก ติปัตหิเอโกลิกาอโกทิทิสันโมทัมตา วะคะพะโตขาสวาโคสังกะวัสโตวะภคโนปันติปสุ
อืม พระพามแม่พามของแท้เลยตัวนี้เนาะ ครับ
อิวะคะพะโทพุทธัง สานุตมวัเทถาสถิรสามธรรมสริปุโรตะนุตอทู วิกะโลโตคัสโนปันสัน นาราชสาวิโทพุทธสัมมาสัมหัง ละอะวะคะพะโสติปิอิ อิยูวินโพตัทิเวตังจะปัดโกยินะปะโอโก สิปะเทเอโกลิกาอโก ทิทิสันโมทันตาวะคะพะโตขาสวาโคสังกะวะสัตโตวะภะคะโนปันติปสุ อาจจะใส่จิตใส่เจ้านั้นนั่นยัง
นี่ก็ ไปได้คาถามาแต่ใส่ไปได้นะ
อ่ะเสาโทเสานี่
โสกลับหลังเลยเนี่ย
เก่งเห็นไหม
โชกกับหลัง
ที่พี่โสกลับหลังเลยนี่
เออถูกอยู่ถูกอยู่
อันนี้อันนี้เอามาเฮ็ดแนวใด
เออ
ถือบ้าละ
นี่ นี่ เขาลงไปจังไดนี่
ให้เจ้าของคนนั้น
ลงหลุม
หลุมเด้อ
เทพบุตรยสันหาเทวดายสันปีแม่ธรณีนางน้ำให้มาคำซอยสู้เด้อ
ตัวบ่ล่ะ
อืม เออ อ้าวว่าคาถาไปโหลดแม่ สิได้เข้าในคลิปพร้อม เออ เนี่ยถ่าย
เราก็เว้าเราก็เว้าจบแล้วเนาะ
คลิป ไว้ เออ
โหรับทราบเด้อเทพบุตรอยู่ สถิตอยู่น้ำต้นใหม่เหมือนมีคนวางนั่นเด้ออยู่ต้นใหม่ เรื่องเป็นพมองเนาะพมองเอ้ยรับหูรับทราบเด้อพ่อใหญ่พุทธาพ่อใหญ่ป่า
โอ้กล้วยไข่กันย่างน้ำก้นตลอดเลยเว้ยกล้วยไข่นี่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ป่าพ่อใหญ่พุทธาพ่อใหญ่
เท่
เทใส่ให้หมดเลย
หลังอยู่หากัน
เออ
ใส่แหกขวนนี่ละ
เฮียควันเหรอเฮียควัน
เงินทองมันร่วมอยู่บ่องกลางๆไอ้เด้อหลวด
ห้องกลางเนี่ย
<laughs> จะสิล่นหายไปทางใดเด้อ
พระเจ้าว่าพระเจ้า
อืม
กดปุ่ม
ว่า
อ่า
กลางมาดิ กดปุ่มขาว
โอ้ตัวไหนนาทีเดียวหนึ่ง
เออพดมันหมดแล้วช่าง
โอ้สามนาทีบ่หน่อยเด้อ
กดใจก็ กดปุ่มกลางมันบ่
เออนี่คนละ
พุทธัสสะ
ใช่แห่เจ้ากวนมาหง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเขากล้องให้แน่นี่
สาธุพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เทพบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกตลอดจนคุณพ่อคุณแม่คุณบิดรมารดา จงดลบันดาลให้ลูกหลานสร้างบ้านแปลงเฮียนให้อยู่ดีมีแห้ง นอนหลับให้ได้เงินปืนนอนตื่นให้ได้เงินแสนเดือนมาได้แก้วมานี่โฉดเงินคำไหลมาเทมาเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้งสาธุ
สาธุ
มาเนี่ยซะก่อน
ได้แบบนี้
นะ สิเว้าสามเทียเทียที่สามจังเอาเด้อ คือหมูคือหมูสีนี่ผูกบ่
บ่
คีรีคือหางนางให้ผูกบ่
บ่
ซากลากมองหอยถุงเงินถึงค่ำนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แหวนมันมาในแก้วมันนี่โสดเงินคำไหลมาเทมาหมองชุ่มหมองเย็นหมองร่ำหมองรวยให้ผูกบ่
เออเอามองนี้ละมองนี้ละเออ
โย
เออทางมีนี่ละ ผูกบาน ชั่วโมงเย็นตัวนี้
บรรยากาศดีพร้อมหมดแล้วมึงพวกนี้
เอาขึ้นนะขึ้นก่อนตัวนั้น
ขึ้นนะจังไปอันนี้ตัวนั้นอีก
จ้าจ้า
คำคุณคำคุณ
คำคุณคำคุณไซโย
ไว้ไปทางไหน
คำคุณ อยู่ มัดมันดีแล้ว
พี่นะพี่เออเออนี่ละ
มันแหนมที่กระดก
ปลาได้นะ
เออ
เออค่อยค่อย
ไปเลยบ่ต้องบ่ต้อง
บ่ต้องเห็นยังพ่อรู้
ดูแหละ
เทียงเออเทียงปฏิบัติตามมันอ้าว
แล้วที่มันยังมาดึงเอ็นผูกยิงผูกนั่น
ลากลากคือหมองหอยถุงเงินถุงค่ำนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
มองมากก็เด้อ
แสนหมื่นมาในแก้วมันนี่โสดเงินค่ำไหลแต่มาเทมาให้ร่ำให้รวยให้ชุ่มให้เย็นให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปสาธุ
ผูกผูก
ถึงแล้วมองมากถึงมองมากแล้ว
คุณคำคุณมองนี่ละ
เอาฟางอีกบ่มีฟางอยู่เด้ มีฟางมัดอยู่เด้ เอาอีกบ่ฟาง
เพื่อนอันนี้มองสอดเพิ่น สอด
เพิ่นเพิ่งจักว่า
เออนั่นมอเลยคล้องไว้แล้ว
โอ้จังว่าเพิ่นว่าเพิ่นมี ผู้พาว่า โอ้ คือบ่บอกตะกี้นะ
โอ้แต่ว่ามัน
คืออุกคืออังอยู่เนาะแม่เนาะแม่เอาตำรามาท่องมาสั่นเด้อมื้อแต่เด็กๆ
จะพูดจะพูดพี่ที่
ใส่คือบ่ใส่เงินแน่ล่ะ
อยากคนมอไซค์เนาะมอไซค์ก็จักสิว่าจังไหน
มันบ่มัน
โอ้มัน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 นี่โอ้คลิปนี้เอา มันมันเข้าไปเข้าไปโอ้
เอาใบซ่าใบลอย
ใบ
ได้เอาเราไปรอยมาใส่
แล้วสิมใส่ยัง
หมันได้หลายหมันหลาย
เอามานี่มาเอามานี่มาจะจะเทหมดเวลาแล้ว
บ่เบิดบ่ทำโยกเนาะ
โยกบ่เบิดเด้
อย่าเพิ่งอัด
อ้าว
เขาพี่เขาพี่รถ
เขาพี่เขาพี่อัดไป
คือบ่ใบลอยมันจังรวย
ให้มีรอยยืมแน่ใช่ไหม
ใบพัน
ใบพันก็มีเอาใบพันยืมใบพันมา
เพราะว่าเมื่อกี้เอาถุงจากแองแล้วก็ ล้มแล้วก็
เงินที่สามเอาเอา
เอามาเบิด
เงินค่าอย่างที่สาม
เอาเอาใบพันใส่ใบพันใส่
มันเดี๋ยวมา
เดียวเนาะ
เออ
พี่ก็ได้เอาพี่ก็ได้ครับ
โอ้บัดนี้เฮาออกอยู่บ่จ้า
บ่ได้เอาออกนะครับ
โอ้บ่
สร้างแล้วเป็นคนเอาออก
ไม่จ้างแล้วคนเอาออกค่าค่ายเพิ่นเป็นว่า
ครับ
เป็นค่ายังน่ะได้หมื่นนี่ละ
คาอยู่ในนี่แหละครับ
เอารอดึงกระสันเอาเออเอา
บอกหน่อยๆละเดี๋ยว บอกเป็นเน่าอื่นมันสิบ่ถึง
เอาละสองพ่ออยู่ดอกเอาใส่
ครับ
เอามันใส่ของเองดอกคอยเขาที่แรกเขาตัวเดียวเหรอเออ
คนก็ได้
เอามาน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 
คนก็
เออ
สอนนักเรียน
มานเงินมานทองเอา
เงินคือกัน
ตัวแรกเขามาสองจักรอนจังเลยเขามาเต็มเอาว่าดิ
จากไหนไปหลายเนาะ
อ่าอันใดเวลาแล้วพ่อหมีมาจับ
อันน้องใหม่ยืมด้วยสามสองร้อย
เอาเด้อ
กระเป๋าเงินจะ
อ่าถูกเอา
เออ
คำคูณคำคูณ
คำคูณคำคูณ
ไชโยไชโยไชโย
ขอบคุณเด้อหมอวิทยาวัฒน์ เจ้าบ้านขอบคุณ
เกินออกรถเกินออกรถ มันอยู่ไก่เสาเกิน
แล้วแล้วได้เนาะ
แล้วแล้วครับ
เอาแล้วแล้วใส่โยหนึ่งสองสามใส่โย ใส่โยใส่โย อ่าเรียบร้อยพิธี
ครับแล้ว
อ่า
ให้ย่าให้ย่าย่าบอกกัน
ตั้งเสาเอกเสาโทเรียบร้อยเรียบร้อย
มันเอ็นไปทางนี้นะ
เอียงรถ
ให้เป็นเอาจังปล่อย
เหียน
เออเฝ้าสัญญาเฝ้าท่านได้ตั้ง ท่านได้คิด
คิดบ้านออก
มื้อซันวันดีกินของร่วมกัน
มื้อนี้เด้อมื้อสันมันดีกินข้าวร่วมกันกับนายสร้าง สร้างหญิงสร้างชาย อันมาร่วมกันมื้อนี้เป็นมื้อวันมงคล เอาเสาแหกเสาขวัญขึ้นให้ของหมอวิทยวัฒน์ หมอวิทยวัฒน์จันอ่อนนางอ่อนจันอ่อนขอให้นางอ่อนนี่ สุขภาพดีเด้อสิได้เฮียนได้ซ่านอยู่นี่แล้วที่นาโกด
บ้านตากอากาศ
บ้านตากอากาศต่อไป
บ้านตากอากาศ
เป็นบ้าน จะได้เป็น ที่นี้เป็นบ้านต่อไป
เป็นไปได้เนาะ
ที่นี้สิอยู่นี้บ้าน
เออเออ
ตำบลสร้างมิงนี่ให้มานี่เบิด
เออ
มาหา แพทย์วิทยวัฒน์นี่ล่ะจันอ่อนนั่งอุ่นจันอ่อน ขอให้เพิ่นมี ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย
บ่ทาพูนอยากมารักษาน้ำบ่ดีให้มาบ่ครับ
มาอยู่ค่ะ
ครับครับครับ
ในตำบลสางมิงนี่แหละให้มาเบิดโลดจ้า ให้ มีความสุขความเจริญเด้อนางโอนเด้อ
ไปทางคุณแล้ว
ผลมาคือจังค่อยตุนจุนพูนมาคือจังใต้มุ่นกุ้นกันขึ้นคือดัง หางพญานาค
โอ้
หางพญานาค
โอ้หางพญานาคเลย
เออโอมืออะมือมะมุ่นมาจบ
เออ
สาธุ